พิษ STARK บลจ.บัวหลวงรื้อใหญ่เกณฑ์ลงทุน หันใช้ ESG วิเคราะห์ตีมูลค่าหุ้น การทุจริตที่เกิดขึ้นในบริษัท STARK คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน หรือ STARK สร้างความเสียหายหลายหมื่นล้านบาทแก่นักลงทุนทั้งบุคคลและนักลงทุนสถาบันโดยถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของตลาดทุนไทย ที่หน่วยงานภาคตลาดทุนต้องร่วมกันยกเครื่องเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีก ขณะที่นักลงทุนเองต้องพิจารณาการลงทุนที่เข้มงวดขึ้น พีรพงศ์ จิรเสวีจินดา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม บลจ.บัวหลวง ให้สัมภาษณ์กับกรุงเทพธุรกิจว่า กรณีของ STARK นั้นเป็นการตกแต่งบัญชี ซึ่งเป็นการกระทำผิดของฝ่ายบริหาร ทำให้สิ่งที่เราใช้ในการพิจารณาการลงทุนจากข้อมูลงบการเงินอย่างเดียวนั้น ไม่เพียงพออีกต่อไป สำหรับการพิจารณาการลงทุนนี้ของบลจ.บัวหลวงจะนำปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคม และการกำกับดูแลกิจการ Environmental Social and Governance ESG เข้ามาร่วมในกระบวนการวิเคราะห์หุ้น ก่อนที่จะมีการตัดสินใจลงทุน และใช้ในการทบทวนหุ้นที่อยู่ในพอร์ตทุกตัวเช่นกัน เพราะการลงทุนของเรานั้นเป็นการลงทุนระยะยาวไม่ใช่การเก็งกำไร ทางนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมา บลจ.บัวหลวงได้ลงนามข้อตกลงกับ Wellington Management เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์มุมมอง และแนวคิดการลงทุนกับประเด็นสำคัญด้านความยั่งยืน ให้กับบุคลากรของบลจ.บัวหลวง เพื่อนำมาวิเคราะห์และการตีมูลค่าหุ้น ปัจจัยเสี่ยงในมิติ ESG อยู่ตรงไหนบ้าง โดยมิติด้าน G หรือ Governance ถือว่ามีความสำคัญมาก เพราะบริษัทนั้นบริหารด้วยคน และการที่จะรู้ข้อมูลบริษัทเพิ่มเติมก็ต้องคุยกับทางผู้บริหารบริษัทอย่างสม่ำเสมอ ทั้งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน CFO ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ COO ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO ซึ่งทางบลจ.บัวหลวง จะมีการนัดคุยกับทางผู้บริหารบริษัทอย่างสม่ำเสมอ ขณะที่มิติ S หรือ Social เราจะมีการสุ่มคุยกับพนักงานของบริษัทว่าบริษัทได้มีการพัฒนาบุคลากรสวัสดิการ การดูแลชุมชนเป็นอย่างไรบ้าง ส่วน E หรือ Environmental เราจะดูความตั้งใจของบริษัทว่าจะช่วยลดหรือแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร ทำให้เราต้องเรียนรู้การวิเคราะห์ด้าน Climate Analytics เพื่อนำไปสู่การวิเคราะห์หุ้นเราต้องรู้ว่าในพอร์ตที่เราลงทุนคำนวณสุทธิแล้ว หุ้นที่เราลงไปลงทุนนั้นปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ จากนี้เราก็จะเข้มงวดขึ้นในทุกมิติในประเด็นงบการเงิน เราต้องลงลึกกว่านี้ เพราะที่ผ่านมาเราเชื่องบการเงินที่ผ่านมา ผ่านการตรวจสอบจากผู้ตรวจสอบบัญชี เราคิดว่าโอเคแล้ว แต่กรณี STARK ทำให้เราต้องลงลึกมากขึ้น เราจะใช้ปัจจัย ESG เข้ามาดูหุ้นทุกตัวที่เข้าลงทุน ซึ่งเราจะทำ guideline หรือคู่มือในการตั้งคำถามผู้บริหารจากที่เราเรียนรู้มาจากเวลลิงตัน พีรพงศ์กล่าวว่าความเสียหายจากการลงทุน STARK นั้น แม้ทางบลจ.บัวหลวงจะขายหุ้น STARK ออกมาหมดแล้ว แต่ด้วยราคาหุ้น STARK หลังจากที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลท.เปิดให้มีการซื้อขายครั้งสุดท้ายตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 มิย.ก่อนที่จะขึ้น SP ยาวจนกว่า STARK จะแก้เหตุการณ์เพิกถอนได้ปรับตัวลงมาต่อเนื่อง ทำให้มีกองทุนของเรามีผลขาดทุนเฉลี่ยกองละ 600-700 ล้านบาท ทางนี้หากดูกำไร หากตามกำไรของ 4 กองทุนที่เรามีนั้น มี 2 กองทุนที่เราบริหารจัดการมีกำไร ซึ่งกองแรกมีกำไร 2,000 ล้านบาท และอีกกองทุนมีกำไร 900 ล้านบาท ซึ่ง 2 กองทุนดังกล่าวทำกำไรได้มากกว่าผลขาดทุน STARK ที่เกิดขึ้น โดยการบริหารจัดการกองทุนนั้นมีทั้งกำไรและขาดทุนเป็นเรื่องปกติ แต่ที่นักลงทุนต้องดูคืองบการเงินและกำไรสะสม ซึ่งจะสะท้อนมาจาก NAV ของกองทุนสำหรับปัญหาของ STARK นั้นไม่ทำให้เกิดภาวะ fund run หรือที่ผู้ถือหน่วยแห่เทขายหน่วยลงทุนออกมาจำนวนมาก แต่ในทางกลับกันนักลงทุนยังคงซื้อกองทุนบลจ.บัวหลวงต่อเนื่อง โดยเฉพาะกองลดหน่วย ภาษี SSF RMF รวมถึงกองทุน LTF แม้จะไม่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้ว นักลงทุนยังมั่นใจเข้ามาซื้อกองทุน LTF กับทางบลจ.บัวหลวงซึ่งสะท้อนถึงนัก ลงทุนที่มีความมั่นใจและความเชื่อมั่นในการบริหารการลงทุนของบลจ.บัวหลวง ในการดำเนินคดีนั้นทางบลจ.บัวหลวงได้มีการหารือกับสมาคมบริษัทจัดการลงทุน AIMC ซึ่งทางบลจ.บัวหลวงจะดำเนินการฟ้องกลุ่ม รวมกับ บลจ.ที่ได้รับความเสียหายจากการลงทุน STARK ส่วนจะมีการยื่นฟ้องได้เมื่อไหร่นั้น ยังต้องมีการหารือกันเพิ่มเติมอีกครั้ง อย่างไรก็ตามกรณี STARK นั้นไม่ได้ทำให้บลจ.บัวหลวงปิดประตูลงทุนหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็ก แต่ต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะเรายึดหลักมืออาชีพในการบริหารการลงทุน ผู้จัดการลงทุนมีทักษะการเลือกหุ้น ซึ่งหุ้นเล็กบางตัวเป็นหุ้น Growth Stock กรณี STARK ทำให้การเฟ้นหาหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กเริ่มมีความกลัวได้แหยงนิดหนึ่งในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูล ว่าเปิดเผยข้อมูลเพียงพอหรือไม่ เพราะคนจะเชื่อว่าบริษัทขนาดใหญ่ว่ามีการเปิดเผยข้อมูลที่โปร่งใสมากกว่า แต่ด้วยวิชาชีพเราอยากชนะเหมือนกัน เราก็เหมือนเป็นหมอเงิน ซึ่งผู้จัดการลงทุนทั้งอุตสาหกรรมเลือกลงทุนแล้ว ไม่อยากที่จะขาดทุน อยากที่จะกำไรให้กับผู้ลงทุนอยู่แล้ว พีรพงศ์กล่าวว่าสินทรัพย์ภายใต้การบริหาร AUM ของบลจ.บัวหลวง ณ สิ้นเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ 8.45 แสนล้านบาท ซึ่งคาดว่าสิ้นปีนี้ AUM จะไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ 1 ล้านล้านบาท เพราะด้วยสถานการณ์การลงทุนทั่วโลกที่มีความไม่แน่นอน ทำให้การลงทุนปีนี้ผลตอบแทนต่ำกว่าเป้าหมาย เช่นกองทุนจีนไม่ได้ตามแผนขณะที่ตลาดหุ้นไทยขณะนี้ยังมีปัจจัยความไม่แน่นอนของการเมืองทำให้ต้องชะลอการลงทุนเพื่อรอดูความชัดเจนทางการเมืองก่อน สำหรับแผนการดำเนินงานของบลจ.บัวหลวงในช่วง 3 ปีจากนี้ เน้นลงทุนที่เรียกว่า 2P คือบุคลากร People and Platform เนื่องจากพฤติกรรมการลงทุนของผู้ลงทุนเปลี่ยนไป การเข้าถึงออนไลน์ การทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านออนไลน์มากขึ้น โดยในส่วนของบุคลากรบริษัทจะมีการเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการคำแนะนำการลงทุน การบริหารจัดการพอร์ตลงทุนเพื่อให้นักลงทุนมีผลตอบแทนการลงทุนที่สม่ำเสมอและยั่งยืน ส่วนด้านแพลตฟอร์มนั้น ขณะนี้บริษัทอยู่ระหว่างการพิจารณาเลือกพันธมิตร เพื่อพัฒนา Digital Wealth Platform จากปัจจุบันที่เรามีแอปในการซื้อขายกองทุนอยู่แล้วคือ บัวหลวง Fund Trading แอป BFT และจะมีการพัฒนาฟีเจอร์ที่มี AI เข้ามาช่วยตอบโจทย์เป้าหมายการลงทุนของลูกค้าแต่ละราย ซึ่งขณะนี้กำลังเจรจากับผู้พัฒนา AI ซึ่งคาดว่าจะสรุปได้เร็วนี้ นอกจากนี้บลจ.บัวหลวงอยู่ระหว่างพิจารณาผู้พัฒนา AI ระดับ Global ว่าจะนำระบบดังกล่าวมาใช้กับหุ้นไทยได้หรือไม่ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการทำ Due Diligence ขอบคุณที่มาของข่าวจาก กรุงเทพธุรกิจ Bangkok Business News.